พระวาจาประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันยี่สิบเอ็ด สัปดาห์ที่ ยี่สิบสอง เทศกาลธรรมดา บทอ่าน จากหนังสือเฉลยธรรมบัญญัติ โมเสสกล่าวกับประชาชนว่า บัดนี้ ชาวอิสราเอลเอ๋ย จงฟังข้อกำหนดและกฎเกณฑ์ที่ข้าพเจ้าสอนท่านทั้งหลายให้ปฏิบัติ แล้วท่านจะมีชีวิต และเข้ายึดครองแผ่นดิน ซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าของบรรพบุรุษของท่านทรงมอบให้ท่าน ท่านจะต้องไม่เพิ่มเติมสิ่งใด ลงไปในข้อความที่ข้าพเจ้าสั่ง และต้องไม่ตัดตอนใดออกไป แต่ต้องปฏิบัติตามบทบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าของท่าน ตามที่ข้าพเจ้าสั่งท่านไว้ ท่านจะต้องปฏิบัติตามอย่างซื่อสัตย์ เพื่อชนชาติอื่นๆ จะได้เห็นว่าท่านมีความเข้าใจและปรีชาญาณ เมื่อเขาได้ยินคำพูดถึงข้อกำหนดเหล่านี้ เขาจะพูดว่าชนชาติยิ่งใหญ่นี้เท่านั้น เป็นประชากรที่มีความเข้าใจและปรีชาญาณ เพราะไม่มีชนชาติใด แม้ยิ่งใหญ่เพียงใดก็ตาม จะมีพระเจ้าอยู่ใกล้ชิด ดังที่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าของเราสถิตใกล้ชิดเรา ทุกครั้งที่เราร้องทูลพระองค์ ไม่มีชนชาติยิ่งใหญ่ชาติใด มีข้อกำหนดและกฎเกณฑ์เที่ยงธรรม เท่ากับธรรมบัญญัตินี้ ที่ข้าพเจ้ากำลังสอนท่านอยู่ในวันนี้ เพลงสดุดี ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ใดจะอาศัยในกระโจมของพระองค์ได้ ผู้ใดจะพำนักบนภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ ผู้นั้นคือผู้ที่ดำเนินชีวิตอย่างไม่มีที่ติ ปฏิบัติความชอบธรรม พูดความจริงจากใจของตน ผู้ที่บังคับลิ้นของตนไว้ ไม่ใส่ความ ไม่ทำร้ายผู้อื่น ไม่ใส่ร้ายเพื่อนบ้าน ผู้ที่เหยียดหยามคนเลวทราม แต่ให้เกียรติผู้ยำเกรงองค์พระผู้เป็นเจ้า ยืนยันคำสาบาน แม้จะต้องเสียหาย ผู้ที่ให้ยืมเงินโดยไม่คิดดอกเบี้ย ไม่รับสินบนปรักปรำผู้บริสุทธิ์ ผู้ใดประพฤติเช่นนี้ จะไม่หวั่นไหวตลอดไป บทอ่าน จากจดหมายนบุญยากอบ พี่น้องที่รักยิ่ง ของประทานทุกอย่างที่ดี และบริบูรณ์ ย่อมมาจากเบื้องบน ลงมาจากพระบิดา ผู้ทรงสร้างความสว่าง พระองค์ไม่ทรงเปลี่ยนแปลง ไม่ทรงมีแม้แต่เงาแห่งความแปรปรวนใดๆ พระองค์พอพระทัยให้เราบังเกิด โดยพระวาจาแห่งความจริง เพื่อให้เราเป็นดุจผลแรกในสรรพสิ่งที่ทรงสร้าง จงน้อมรับพระวาจาที่ทรงปลูกฝังไว้ในท่าน พระวาจานั้นช่วยวิญญาณท่านให้รอดพ้นได้ จงปฏิบัติตามพระวาจา มิใช่เพียงแต่ฟัง ซึ่งเท่ากับหลอกตนเอง การปฏิบัติศาสนกิจบริสุทธิ์ และไร้มลทินเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าพระบิดา คือการเยี่ยมเด็กกำพร้าและหญิงม่ายที่มีความทุกข์ร้อน และการรักษาตนให้พ้นจากมลทินของโลก บทอ่านจากพระวรสารบุญมาระโก เวลานั้นชาวฟาริสีและธรรมาจารย์บางคนจากกรุงเยรูซาเล็มมาเฝ้าพระเยซูเจ้าพร้อมกัน เขาสังเกตว่าศิษย์บางคนของพระองค์กินอาหารด้วยมือที่ไม่สะอาด คือไม่ได้ล้างมือก่อน เพราะชาวฟาริสีและชาวยิวโดยทั่วไป ย่อมถือขนบธรรมเนียมของบรรพบุรุษ เขาไม่กินอาหารโดยมิได้ล้างมือตามพิธีก่อน เมื่อกลับจากตลาด เขาจะไม่กินอาหาร เว้นแต่จะได้ทำพิธีชำระตัวก่อน เขายังถือขนบธรรมเนียมอื่นๆอีกมาก เช่น การล้างถ้วย จานชาม และภาชนะทองเหลือง ชาวฟาริสีและธรรมาจารย์ จึงทูลถามพระองค์ว่า ทำไมศิษย์ของท่านไม่ปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมของบรรพบุรุษ และทำไมเขาจึงกินอาหารด้วยมือที่ไม่สะอาด พระองค์ตรัสตอบว่า ประกาศกอิสยาห์ได้พูดอย่างถูกต้องถึงท่าน คนหน้าซื่อใจคด ดังที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่า ประชาชนเหล่านี้ให้เกียรติเราแต่ปาก แต่ใจของเขาอยู่ห่างไกลจากเรา เขานมัสการเราอย่างไร้ความหมาย เขาสั่งสอนบัญญัติของมนุษย์ เหมือนกับเป็นสัจธรรม ท่านทั้งหลายละเลยบทบัญญัติของพระเจ้า กลับไปถือขนบธรรมเนียมของมนุษย์ พระองค์ทรงเรียกประชาชนเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง ตรัสว่า ทุกคนจงฟังและเข้าใจเถิด ไม่มีสิ่งใดเลยจากภายนอกของมนุษย์ ทำให้เขามีมลทินได้ แต่สิ่งที่ออกมาจากภายในของมนุษย์นั่นแหละ ทำให้เขามีมลทิน จากภายในคือ จากใจมนุษย์นั้น เป็นที่มาของความคิดชั่วร้าย การประพฤติผิดทางเพศ การลักขโมย การฆ่าคน การมีชู้ ความโลภ การทำร้าย การฉ้อโกง การสัมสอน ความอิจฉา การใส่ร้าย ความหยิ่งยโส ความโง่เขลา สิ่งชั่วร้ายทั้งหมดนี้ ออกมาจากภายใน และทำให้มนุษย์มีมลทิน ข้อคิด พระวาจาของพระเจ้าในวันนี้ เตือนใจเราให้เข้าใจถึงบทบัญญัติของพระ เป็นบทบัญญัติที่ทำให้เราทราบว่า พระเจ้าที่แท้จริงนั้นเป็นอย่างไร ให้เราสังเกตในบทอ่านที่สอง ความศรัทธาในพระเจ้าที่แท้จริง คือการปฏิบัติเมตตาจิต และความรักต่อผู้อื่น ความศรัทธาที่แท้จริง ที่พระต้องการจากเราคือ การที่เรารักและช่วยเหลือผู้อื่นอย่างจริงใจ พระไม่ต้องการเครื่องบูชา หรือของถวายภายนอกใดๆจากเรา นอกจากจิตใจที่เปี่ยมด้วยความรักเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเอง ให้เราวอนขอพระพรจากพระเป็นเจ้า ได้โปรดประทานพระหรรษทานให้กับเราแต่ละคน เพื่อจะได้เข้าใจว่าการรักพระเป็นเจ้าที่แท้จริงนั้น คือการที่เราแต่ละคนสามารถที่จะรัก ช่วยเหลือ และให้อภัยแก่กันและกัน เพราะพระเจ้าคือองค์ความรัก ดังนั้นของถวายที่ดีที่สุดที่เราสามารถมอบให้กับพระองค์ได้ก็คือความรัก ขอบคุณหนังสือ ไบเบิล ไดอารี่ สองพันยี่สิบเอ็ด